สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชมรายการเลควิวทีวีเสียงจะดังไปไหนนะครับ วันนี้ครับมาเล่นเกม Line Ranger เย่เย่เย่ครับเข้ามา เล่นกันนะครับ ทูดูดูดู ดูดู ดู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  เร็วเร็วสิครับ หีบเรียนน้ำโชคโอโน สวัสดีครับ17นี่ได้อะไร อะไรก็ไม่รู้ คนละกินที่อะไรล่ะ PVP นะครับ ก่อนอื่นนะ มาดูที่ตกลีกยัง ไม่ได้เล่นมานานแล้วสงสัยน่าจะตกแล้ว ถ้าตกนี่คือ ผมรออาทิตย์หน้าเลยนะค่อยมาเล่นใหม่ถ้าตก หมดอารมณ์เล่น ยังไม่ตก ไปที่กิเลสนะครับเฮ้ยไม่ใช่กิเลส ทันเดอร์ ว้าว ได้รับรางวัล มีอุปกรณ์อีกแล้ว หรือจะตูหยุดแล้วมันเกี่ยวอะไร เกาะเหล็ก ตึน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 โอเคครับตอนนี้ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ตึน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  เอาให้ผมไหวๆนี่ ไม่รู้จะชนะไหมครับ จบนี่ทันเดอร์ไม่ใช่ ซีในตำนาน ฟินิกทันเดอร์ H จุด B จุดอะไรวะ ตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เยอะทำอะไร สุ่มกัจช่าหรือยังไงเนี่ยได้ตัว8ดาวแล้วเว้ย8อีก ก็อยากรู้เหมือนกันนะผมไม่ได้ผมไม่มีเลย เออ ไฟอ่ะตุ้ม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  ทิ้งทีม แรกผมไม่ค่อยชอบอัพเท่าไหร่นะ แต่อัพในเวลาเล่นด่านนะ โย่ เดี๋ยวสิอันดับหนึ่งโลกเท่าไหร่ 1,042หนทางอันยาวไกล ไม่ นะหนทางอันยาวไกล หนทางอัน อยากได้มากครับผู้บัญชาการวน ที่เหลือ ขอไปแก้แค้นใครบางคน เน็กเซอร์ ไม่ก่อนเน็กเซอร์ ก็วันนี้มาเล่น PVP เฉยๆนะครับ บาส คุณบาสก็ส่งตัวมาครับ ตู้ม โอ้ยอย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าเยอะอย่าเยอะ ไปไป แก้แค้นไปซะ เราต้องแก้แค้นให้สำเร็จครับ ไฟ เปิดเจ้า โอเค ชนะคุณบาสแล้วครับ สรุปแก้แค้นสำเร็จ นี่เวล17 เฮ้ยเดี๋ยว นี่อย่าบอกว่าเราแพ้จริงๆอะทัพเนี้ย นี่เล่นยังไงวะ เฮ้ยเอากิวเข้ามาเนี่ย สงสัยจะเอากิวเข้าอ่ะ คือไม่ได้ว่านะครับคือ การโจมตีเหมือนกับยังอัพไม่แม็กนะครับ แล้วก็ ของนะครับยังช่วยซัลลี่ไม่ได้ครับของก็ยังเป็นแบบนี้นะครับ ผมว่าต้องใช้กิวนะครับ ตัวก็ไม่ค่อยมี skill มากเท่าไหร่ครับ ที่ออกมาเบอร์นาร์ดตัวนั้นก็ไม่แน่ใจมี skill เปล่า ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันครับ เห็นไหมครับตีตัวเลือดน้อยของผมยังไม่ตายเลยครับไม่รู้กี่รอบแล้ว โอเค อันนี้ดีกว่า แพ้จริงๆนะผม คนที่เราใช้กิลช่วยครับ น่ากลัวมาก เฮ้ย90 กว่าน่ากลัวครับ นี่ทูทังกี้ โกลเด้นคิง โหดนะครับโหดมากครับโอ้โห โอ้โห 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 โหดมากครับ โหดกว่าผมอีก ถ้าไม่เอากิวมาช่วยนี่ถึงกับแพ้กันเลยทีเดียวเชียว ไปนอน ไม่เอาทูฟังกี้มาช่วยนี่จะชนะไหมอยากรู้ ก็ไม่รู้สิยังนานอยู่นะถ้าจะชนะเนี่ย คนนี้ดีกว่า แก้แค้นโดยใช้ กิวอีกครับ วิลสันครับโหด ดีโหดดีครับโหดกว่าโซน่าแล้วกันครับ อุ้ยเฮ้ยนี่เราแพ้จริงอะ เฮ้ยเฮ้ยเอากิวมาทำไมเฮ้ยเฮ้ยแล้วช่วยเซลลี่ได้ไง เฮ้ย เฮ้ย ถามจริงอะ ทำไมแต่ก็มีสิทธิ์ชนะผมได้ครับทัพนี้ มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ อาจจะจัดทีมเล่นๆเก็บเวลได้เล่น อาจจะ master มั่งก็ได้ master มั่งแล้ว คือ ไม่อัพฐานเลยนะแก คือทำไมแกไม่อัพฐาน แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โอ้รีวิวสิ โอเคครับ จะเป็นที่สองครับ ก็จบกันไปกัน กับที่สองแล้วกันครับ ก็ ถ้าชอบกดไลค์หรือกด Subscribe ครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ